ครับสวัสดีครับช่างแว่นครับอยู่ท่าเรือโบทลากูนภูเก็ตครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆว่า ให้ดูเรือดูน้ำอะไรไปบ้างนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ กล้องที่ผมใช้ถ่ายเป็นกล้อง Eken นะครับ H6S นะครับคือชื่อรุ่น ก็ มีกันสั่นในตัวก็พอใช้ได้ราคา <coughs> เป็นกล้องจีนราคา 2,000 ผมซื้อตอนนั้นนะครับ ซื้อช่วงปีใหม่ ก่อนปีใหม่หน่อยนึงนะครับปีใหม่ 2020 ก่อน 2020 หน่อยนึงนะฮะ ราคา 2,800 บาทนะครับ ตอนนั้น ภาพที่ออกมาก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ ตัวเก่าที่ผมถ่ายอยู่ที่ <coughs> ลองไปดูวิดีโอที่ผมลองลงไว้ตาม YouTube มันสั่นมากนะครับ ตัวนั้นเป็น SJ Cam SJ 4000 Air นะครับ ไม่มีกันสั่นไม่มีอะไรเลยกันสั่นก็มีบ้างเล็กน้อยคือ เวลาเราถ่ายเดินอย่างเงี้ยมันจะสั่นมาก นะครับ อันนี้คือผมเดินไม่มี stabilizer นะครับ ใช้มือจับกล้อง แล้วก็เดิน ตัว Eken เนี่ยนะครับ กล้องยี่ห้อ Eken เนี่ย ทุกรุ่นนะครับ ค่อนข้างจะ เป็นกล้องที่ เป็น เลือก memory หน่อยนึงSD card นะครับ ที่เอาไปใช้เนี่ยต้องคุณภาพสูง ไม่สูงกล้องดับนะครับ นี่ผมเดินผ่านโรงงาน ช่างที่ เอาเรือลงตรงนี้นะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นนะฮะน้ำทะเลขึ้นมาถึงนี่นะฮะ เข้าเรือลงตรงนี้นะครับ มาพูดเรื่องกล้องกันต่อนะครับ ถ้าเราไปดูตามเว็บ Lazada ไอ้กล้อง <coughs> ยี่ห้อ Eken เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเจอ H9R นะครับ ตัวนั้นไม่มีกันสั่นนะครับราคาถูก ราคาตอนนี้ลดอยู่พันต้นๆนะครับ 1,180 1,190 1,200 แล้วแต่ร้าน ส่วนตัวยี่ห้อที่ผมใช้อยู่เนี่ย ก็คือ Eken H9 H6S เนี่ยนะครับ ราคายังอยู่ที่ประมาณ 1,600 ถึง 2,200 มีถึง 2,600 แล้วแต่ของแถมนะครับ บางร้านก็ขายของแท้แต่ว่า <coughs> เขาจะตัดตัวแถมออกเพราะว่าตัวแถมก็สามารถเอาไปขายได้ขายนอกได้นะเช่น อุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยนะครับ ส่วนบางร้านที่เราซื้อแพงหน่อยเนี่ยนะฮะดูที่ดาว Lazada ดูที่ดาว นะครับ เราซื้อแพงหน่อยอาการก็คือว่า หนึ่งแถมแบตเตอรี่นอกแถมโน่นนั่นนี่นั่นให้มา แบตเตอรี่ที่แถมนี่ก็เป็นแท้นะครับ แบตเตอรี่แท้เทียมเนี่ย ของ Eken แตกต่างยังไง แบตเตอรี่แท้เนี่ยใช้เวลาถ่ายอยู่ประมาณ ที่เอาหมดจริงๆนะครับอยู่ประมาณสัก ใหม่เลยก็ประมาณ60นาทีนะครับ ส่วนเทียม ผมไม่อยากใช้คำว่าเทียมผมใช้คำว่าเทียบดีกว่า เปลี่ยนมอม้าเป็นบอใบไม้นะครับ แบตเตอรี่เทียบเนี่ย ถ่ายได้อยู่ประมาณใหม่ก็ประมาณ40เก่าก็ประมาณ20นะครับ ถ้าเก่ามากๆเปิดกล้องมาสว่างปุ๊บดับปั๊บเลยนะครับ ก็คือข้อดีก็คือหนึ่ง เรา ไม่ต้องใช้ stabilizer นะครับในการก้าวเดินเนี่ย ภาพดู smooth ดูน่าดูขึ้นนะครับ ส่วน อันนี้ก็คือผมถือสั่นแล้วนะครับ ก็มีร้านอาหารสำนักงานอะไรก็ยังเปิดอยู่นะฮะ ก็ตรงนี้เนี่ย ผมเดินมา อีกฝั่งหนึ่งรอบผมเริ่มต้นจากตรงใกล้ๆโน้นนะครับ ฝั่งโน้น ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบเหงานะครับ ก็ถ่ายให้ดูวันนี้วันที่ 4 มิถุนาปี 2020 ครับ ผมถ่ายวันนี้ ส่วนใหญ่แถวนี้ก็จะเป็น ออฟฟิศให้เช่าแล้วก็ร้านอาหารนะครับ ก็เดี๋ยวผม เดินเบี่ยงซ้ายออกตรงนี้นะครับ โรงแรมกามาครับ โรงแรมอินเดีย ฝั่งนี้ก็คือผมเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คลิปเมื่อก่อนก็คือผมเดิน เป็นฝั่งโน้นนะครับ ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ